โอ้น้องการว่ากำลังเครียดเรื่องภาษีเรื่องเอาเงินลงทุนต่างประเทศ โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหเอามาลงกับพี่บ้างก็ได้ ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน <laughs> ไปลงมาสักกี่แสนเหรียญไม่แน่ใจต่างประเทศหัวเราะนี่แปลว่าเรื่องจริงไม่จริงไม่แน่ใจ น่าจะไม่จริงนะ <laughs> แม้ว่าของผมมีขาใหญ่ครับประมูลทีเขาเอาเกือบหมดเลยนั่นแหละคืออย่างที่บอกอะว่ามันจะมีอยู่พวกเนี้ยคือพี่เอาบ้านไปเสี่ยงไม่คุ้มนะครับ ผมแนะนำว่าพี่อะเอาเงินไปตัดหนี้เหอะ เอาไปตัดหนี้รถให้ลูกเหอะแล้วก็ถ้าพี่แบบว่าไม่โอเคกับเขาอะก็เอาชื่อเขาออก เอาชื่อเขาออกจากโฉนดไปนะ <laughs> ดีกว่าครับอย่าให้มันบานปลายไม่คุ้มไม่คุ้มนะ คุณ GGHH บอกว่าชอบช่องพี่มากๆครับพูดจัดเจนตรงๆเลยครับน่าจะพิมพ์ว่าชัดเจนเนาะ ครับขอบคุณนะครับพูดชัดเจนตรงๆผมตรงๆไปเลยครับ <laughs> จะมา เขาเรียกว่าคือถ้าจะจัดไลฟ์เพื่อถามตอบปัญหาการเงินแล้วมันต้องชัดเจนตรงๆเลยครับไม่ใช่แบบ กินอาหารครบ5หมู่แปรงฟันอาบน้ำก่อนนอนวันละ3รอบไม่แบบ basic basic นั้นผมไม่ตอบไปแล้วครับ คุณพิชยาว่าพอดีจะไปกู้ซื้อบ้านแล้วคุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคารทางเจ้าที่ถามว่ามีเครดิตไหมเลยบอกไปว่าเคยผ่อนรถมา2คันแต่เจ้าหน้าที่บอกว่ารถกับบ้านมันเครดิตคนละส่วนกันงงมากสินเชื่อแต่ละอย่างคิดคือคุณพิชยาไปเจอปัญญาอ่อนนะ <laughs> ไปเจอคนปัญญาอ่อนแล้วไปเจอคนปัญญาอ่อนแล้วครับ คุณไปเจอคนปัญญาอ่อนเขาแล้ว แค่นั้นแหละเปลี่ยนคนฮะเปลี่ยนคนเปลี่ยนสาขาอย่าไปคุยกับไอ้นี่ถ้าเราอยากจะกู้แบงค์นี้เปลี่ยนคนไม่เอาบอกเอ้ยขอเอกสารคืนไปยื่นกับคนอื่นไอ้นี่มันปัญญาอ่อนแล้วครับแค่นั้นแหละ คือ ธนาคารไม่ได้มีคนเก่งทั้งหมดอย่างผมเองผมอยู่แบงค์ผมรู้ไอ้เพื่อนผมที่อยู่ด้วยกันไอ้โอ้ยโทษขออภัยไอ้นี่แม่งเป็นงี้ไอ้นั่นเป็นงี้นี่งี้บางทีเราบอกโอ้โหลูกค้าคนนี้แม่งซวยชิบหายเลย ไปให้ไอ้หานี่แม่งทำเคสอ่ะ เพราะว่าอะไรวะผอ.แม่งไม่เคยเชื่อใจมันเลยเข้าบอร์ดแม่งก็โดนตีตลอดเพราะว่ามันมีความน่าเชื่อถือทำเคสมั่วข้อมูลผิดนะใครที่ไอ้นี่เป็นคน present ให้ไม่เคยเข้าบอร์ดไม่เคยกู้ผ่านหรอกลูกค้าไปอยู่กับมันก็ซวยอ่ะ <laughs> นะเอาเป็นว่าเปลี่ยนคนครับเปลี่ยนคนทำนั่นแหละถ้ายังอยากได้แบงค์นี้อยู่เปลี่ยนคนทำเปลี่ยนสาขาไป คุณสกอตติสบอกว่าทำอาชีพร้านสักคิ้วอยู่ค่ะถ้าโดนบังคับคดีหนึ่งเขาจะมาเอาเงินจากการทำงานของเราไหมคะไม่มาครับเขาจะเอาเงินจากการอายัดบัญชีเงินฝากครับ2ที่ว่าต้องไปรายงานตัวตามที่จบค.เรียกคือต้องรายงานประเภทไหนอยากรู้ เดี๋ยวนะครับคุณสกอตติชเป็นหนี้ถึงขั้นล้มละลายเลยเหรอครับผมถามนิดนึงเป็นหนี้เท่าไหร่ฮะถึงกลัวล้มละลายเนี่ยฮะเอาจริงๆเป็นหนี้อะไรเท่าไหร่ถึงกลัวล้มละลายเดี๋ยวอธิบายผมก่อนเดี๋ยวผมก่อนอธิบายผมฟังก่อนเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ เป็นหนี้อะไรบ้างเอางี้ก่อนเดี๋ยวผมจะบอกให้จะล้มละลายจริงป่ะน้องก๊อฟบอกอูไม่เชื่อไลฟ์โค้ชเรื่องเงินคนไหนเลยพี่อู๋ของจริงโอ้โหน่ารักมากเลย <laughs> ขอบคุณนะครับ อย่าลืมไปติดตามน้องก๊อฟนะฮะชื่อช่องเฮง เฮงสวยรวยปัง ใช่ไหมลองไปเข้าไปดูนะครับน้องก๊อฟ เขาดังเลยเขาดังออกทีวีหลายช่องนะ คุณมารีวันบอกว่าบ้านต่างจังหวัดค่ะรออยู่ค่ะให้ทนายที่จังหวัดช่วยดูไว้ใช่เชื่อผมอย่าไปให้มันไกลถึงขนาดไปสู้ในขายทอดตลาดโอ้โหมันโดนทนายแนะนำหรือเปล่าฮะทนายมันจะไปหาเรื่องเก็บตังค์พี่เพิ่มหรือเปล่าผมพูดตรงนะอย่างผมเจอลูกค้าเนี่ยทนายมันชอบลากเข้าไปถึงคดีอ่ะพี่ พวกผมเนี่ยเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ลูกค้า เราจะไม่ให้ลูกค้าไปถึงขั้นโดนฟ้องร้องนะครับเราจะให้จบตรงแบงค์เจรจาหนี้กับแบงค์ให้จบเราจะไม่ลากลูกค้าไปถึงขั้นโดนฟ้องร้อง นะแต่ถามว่าโดนคดีฟ้องร้องพวกผมมีทนาย support ให้ไหมผมมีที่ออฟฟิศผมมีทนาย 2-3 คน ดูแลให้ได้เหมือนกันแต่เราจะไม่พยายามให้ลูกค้าไปถึงขั้นนั้นนะครับเหมือนทหารนะครับรบกัน แต่อย่าให้ไปถึงขั้นยิงกันนะคุยกันก่อนเจรจากันก่อนเฮ้ยมึงถอยไปสักกิโลนึงได้ไหมต่างคนต่างถอยคนละ1กิโลแล้วก็ไม่ต้องรบกันนะเจรจาก่อนจะไปลากให้ถึงทนายคือต้องบอกว่าการเป็นหนี้แล้วไปจ้างทนายผมไม่ได้ว่าอาชีพทนายไม่ดีนะต้องบอกพี่ๆทนายที่ฟังก่อนนะ บริษัทผมเองก็มีทนายต้องบอกอย่างนี้ แต่การเจรจาหนี้อย่าไปจ้างทนายครับจ้างทนายทีไรบรรลัยทุกเคส <laughs> เอางี้แล้วกันพูดแค่นี้แหละ ไม่ถึงขั้นบรรลัยทุกเคสเอาไปส่วนใหญ่บรรลัยอ่ะเอาแค่นี้แหละ ผมพูดไปนี่อาจจะมีศัตรูอีกเยอะเลยเนี่ยคุณ Stop Seal ว่าทำไมแบงก์ส่วนใหญ่พี่น้องถึงซื้อบ้านต่อกันไม่ได้ครับเขาจะมองว่า คืออย่างนี้พี่ซื้อน้องน้องซื้อพี่ได้ถ้าผ่อนเป็นปกติ ไม่มีหนี้เสียทำได้ครับเพราะว่าความเป็นจริงมันก็มีไงเช่นพี่บ้านพี่หลังนี้พี่ก็ผ่อนไปเรื่อยๆแล้วบอกว่าเฮ้ยพี่อยากจะขายบ้านแล้วนะจะย้ายที่ทำงานย้ายจังหวัดย้ายที่อยู่ไอ้น้องก็บอกว่าเฮ้ยอยากซื้อบ้านพี่ผมชอบบ้านพี่มานานแหละ ชอบบ้านพี่นะไม่ได้ชอบอย่างอื่นของพี่นะมันก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อขายกันเองได้นะครับนะถ้า พี่ผ่อนบ้านตรงน้องมาซื้อบ้านพี่ได้ ถ้าน้องผ่อนบ้านตรงพี่ก็ไปซื้อบ้านน้องได้นะเขาจะดูตรงนั้นแต่ถ้าเกิด บ้านที่พี่กำลังผ่อนอยู่ผ่อนก็ไม่ตรง เริ่มผ่อนกระท่อนกระแท่น นะแล้วน้องมาซื้อพี่เนี่ยไอ้แบงค์ที่คุณจะไปกู้แบงค์ที่น้องจะไปกู้มาซื้อเนี่ยเขาจะมองว่ามึงมาซื้อช่วยเพื่อช่วยผ่อนพี่มึงอ่ะคือพี่มึงกำลังจะไปไม่รอดกำลังจะโดนยึดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่พี่ซื้อน้องหรือน้องซื้อพี่เนี่ยธนาคารที่คุณจะไปกู้สมมติคุณเป็นน้องอ่ะคุณไปซื้อบ้านพี่คุณอ่ะ แบงค์ที่คุณไปกู้เขาอ่ะนะเขาจะขอดูประวัติบูโรของพี่คุณด้วยว่าพี่คุณผ่อนบ้านหลังนี้ตรงหรือเปล่าถ้าผ่อนบ้านหลังนี้ตรงก็มีโอกาสกู้ผ่าน แต่ถ้าเกิดผ่อนไม่ตรงยังไงก็กู้ไม่ผ่านผมก็จะมองว่าคุณผ่องถ่ายหนี้กันนะครับ คุณพิชยาขอบคุณมากค่ะอายุ25โดนมองว่าเป็นเด็กตลอดเจอเจ้าหน้าที่แบบนี้บางคนก็ดีก็25ยังเด็กอยู่ <laughs> เอาเป็นว่าเปลี่ยนแบงค์ครับเปลี่ยนสาขาแล้วกัน ไอ้คนที่คุณไปคุยด้วยมันติงต๊อง คุณมาริวันหมายศาลส่งเรียกตัวเมื่อเดือนพฤษภาคิดว่าปีหน้าจะเดินทางไปไทยจัดการค่ะขอบคุณที่ให้คำแนะนำครับผมคุณสต็อปสติลบอกว่าสอบถามครับผมไปถามแบงค์ธอส.ไม่มีนโยบายพี่ซื้อน้องเพราะอะไรครับเมื่อกี้ผมตอบไปแล้วนะไปแบงค์อื่นก็ได้แต่ว่าถ้าพี่ซื้อน้องน้องซื้อพี่ที่ผมบอกนะจะซื้อของใครไอคนที่ผ่อนเดิมอยู่ต้องผ่อนตรงแบงค์ถึงจะให้ถ้าผ่อนไม่ตรงแบงค์ไม่ให้ โค้ชผมคนเดียวคือพี่อู๋ครับคนอื่นคือไปฟังเธอไม่ต้องมาฟังผมคนเดียวหรอกเพราะว่าผมไม่ใช่โค้ชผมต้องบอกผมไม่ใช่โค้ชนะ ผมไม่ใช่โค้ชผมเป็นที่ปรึกษาการเงินอาชีพผมคือที่ปรึกษาการเงินอาชีพผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ไม่ใช่ยูทูบเบอร์เน้นขายคอร์สแต่ว่าอนาคตเนี่ยเร็วๆนี้ผมอาจจะเปิดแต่ไม่ใช่คอร์สหรอกคือผมเนี่ย ทุกวันนี้คนที่จะมา consult กับผมเนี่ย ต้องเสียเงินให้ผม 7,000 แล้วมานั่งคุยกันอย่างห้องเนี้ยใครเสียตังค์ให้ผมมานัดเจอที่ห้องนี้ก็ได้ 7,000 มานั่งคุยกันหลายคนที่เป็นบริษัทเนี่ยก็เอาฝ่ายบัญชีเอาฝ่ายการเงินมาเลยเอามากันเลย 3-4 คนเอาคอมพิวเตอร์มานั่งเลยผมมีโปรเจคเตอร์มีอะไรครบมานั่งคุยกันเลย 7,000 2-3 ชั่วโมงคุยให้จบ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นคุยกับผมได้ตลอดแก้ปัญหาเรื่องหนี้ให้ได้ตลอดนะครับแต่ว่า คุณต้องไปคุยกับแบงก์เองคุณต้องเสนอแผนให้แบงก์เองคุณต้องทำเอกสารเองผมไม่ทำให้ผมแค่ consult ให้ทางโทรศัพท์แล้วก็พูดคุยกันเฉยๆอนาคตเนี่ยเร็วๆผมอาจจะบอกว่าเฮ้ยวันนี้ผมเปิดห้องประชุมผมอะ ผมรับคน 7-8 คนที่เป็นหนี้และอยากมาแก้หนี้มานั่งคุยพร้อมๆกันทีเดียว อาจจะออกแบบนั้นนะครับแต่ต้องบอกว่าผมฟังไปเถอะครับต้องการคนอื่นเนี่ย <laughs> เขาก็ดีๆเยอะแต่ว่าหลายคนก็แนะนำคนอื่นเข้ารกเข้าพงก็มีเยอะเหมือนกันนะวันนั้นมีคนส่ง TikTok มาให้ผมดูแม่ง <laughs> TikTok บางคนแม่งก็มาชุบมือเปิบเอาลูกค้าผมไปเป็นลูกค้าตัวเองเฉยเลยคุณสกอตที่ว่าเลือก SCB กับกสิกร2 ล้านกว่ากำลังผ่อนกับกสิกรด้วยค่ะแต่ตั้งใจว่าจะโดนยึดก็ปล่อยบ้านค่ะ อยากตัดภาระหาที่อยู่ใหม่รอแล้วค่ะรอรถคันอื่นก็โทรไปขอคืนรอเขาติดต่อมารับรถ คืออย่างนี้ครับผมแนะนำว่าถ้าเป็นสินเชื่อบ้านอ่ะ ลองเสนอตีทรัพย์ชำระหนี้กับเขาดูฮะไม่กสิกรก็ไทยพาณิชย์สองแบงค์นี่เขารับตีทรัพย์ชำระหนี้อยู่คือถ้าคุณสกอตติชปล่อยให้ยึดไปขายทอดตลาดเนี่ย ถ้าเขาขายแล้วเงินไม่พอใช้หนี้เนี่ยมันยังมีหนี้ส่วนต่างอยู่มันยังไม่จบหนี้นะมันก็จะตามรังควานคุณไปอีกจนกว่าจะหมดอายุความ แต่ถ้าเกิดคุณเอาบ้านอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยตีทรัพย์ชำระหนี้แล้วหมดหนี้ไปเลยแล้วมันจบเลย นะ SCB กับกสิกรเนี่ยสองแบงค์เนี่ยมีนโยบายแบบนี้อยู่นะครับแต่มันขึ้นอยู่กับราคาประเมินด้วยเพราะฉะนั้น ผมให้ในหลักการนะวิธีการคุณลองไปหาวิธีการดูนะ คุณเองเอ้ยไม่ใช่คุณเองน้องก๊อฟช่วงนี้บ้านราคาเพิ่มสูงมากในภาวะที่คนจนลงเยอะอยู่ต่อไปมันจะเกิดเหตุการณ์โอเวอร์ลดราคาไหมพี่ลดอยู่แล้วน้องก๊อฟไม่ต้องกลัวลดอยู่แล้วลดอยู่แล้วครับลดแน่นอนปีหน้าเนี่ยเมื่อกี้บอกแล้วไงแนวโน้มมันน่าจะไม่ดีอ่ะ นะครับ คุณมาริวันบอกว่าแล้วตอนนี้เราสามารถ ให้ลูกสาวที่มีชื่อร่วมในโฉนดบ้านของลูกชายซื้อกลับมาได้ไหมคะและจ่ายเงินส่วนของลูกชายให้เขาใช้หนี้ควรจะเป็นอย่างนั้นคือผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งยังไม่ต้องขาย อย่าเพิ่งโอนตอนนี้ถ้าโอนตอนนี้พี่ต้องใช้หนี้นะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเป็นการยักยอกทรัพย์เพราะว่าคดีมันสิ้นสุดไปแล้วคดีรถอะมันสิ้นสุดไปแล้วผมแนะนำว่าไปคุยกับไอ้หนี้รถนะครับไปคุยกับหนี้รถหนี้รถยนต์นะไปคุยเลยขอ haircut เลยพี่ขอ haircut เลยเป็นหนี้เท่าไหร่ขอ haircut มันไปเลยขอจ่าย 30% เจรจาไปก่อนขอจ่ายก้อนทีเดียวฉันเป็นแม่เขาฉันจะเคลียร์จบแต่ฉันไม่มีตังค์นะตอนนี้แต่ถ้าคุณให้ฉัน 30% ฉันรับปากว่าขอเวลาฉัน2เดือนฉันจะหาเงินมาจ่ายสมมติว่าเป็นหนี้ส่วนต่างอยู่2สมมติเป็นหนี้อยู่ 500,000 เนาะ 500,000 จบไปเลย 150,000 30% แต่อย่าไปบอกว่ามีตังค์นะต้องบอกว่าให้เวลาฉัน2เดือนฉันตัดให้ได้แน่แต่เรามีตังค์แต่เราก็ยังไปบอกว่าเราไม่มีตังค์นะครับต้องลองดูก่อนต้องลองดูก่อนแล้วก็บอกว่าธุรกิจความรู้แบบพี่จะรุ่งเรืองในยุคต่อไปโอ้ครับผมขอบคุณครับคุณสกอตติชว่าตอนนี้เตรียมตัวไว้ทุกอย่างแล้วค่ะเพื่อรอเขาฟ้องล้มวางแผนล่วงหน้า ไกลมากบ้านไม่เคยขาดส่งนะคะ ส่งปกติก็ต่อเมื่อโดนบังคับคดีค่ะไม่เดินบัญชีเป็นชื่อตัวเองได้2เดือนแล้วอ๋อครับผมฟ้องล้มคือมันต้องเป็นหนี้ส่วนต่างเกิน1ล้านนะครับ แล้วจะไปจ้างคนอื่นไปฟ้องล้มเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจ อย่างลูกค้าผมเนี่ยที่เขามาจ้างผมฟ้องล้มอ่ะเพราะว่าเขาเป็นลูกคนเดียว เขาเป็นลูกคนเดียวนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่อายุเยอะแล้ว อนาคตถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่เนี่ยมรดกเป็นของเขาแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาเป็นลูกคนเดียวด้วยแล้วเขามีหนี้สินเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปยึดมรดกได้เขาก็เลยต้องล้มตัวเองก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะไม่อยู่แค่นั้นเองนะแต่คุณสกอตทิสไม่ได้มีเหตุผลเลยที่จะต้องล้มเนี่ยต้องการว่าคือบางคนเข้าไปฟังทุกอย่างดีไปหมดเลยไม่ต้องใช้เงินตัวเองเลยสักบาท หาที่ขายแดงแล้วไปต่อเขา 50% แล้วทำเรื่องกู้อะไรประมาณนั้น แล้วขายคอร์สเป็นแสนโคตรแพง บ้าไงอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวผมก็พูดไปหลายรอบนะผมมีโค้ช Project Finance อดีตลูกหม้อ Antonio เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอย่าไปเชื่ออะไรมันมากพวกโค้ชพวกนี้บ้าหรือเปล่า <laughs> มันอาจจะทำได้จริงไงแต่ว่าให้มันทำให้ได้บ้างทุกอย่างนี้ทุกเคสอะให้มันทำให้ได้คุณรณชัยว่าพี่อู๋ออฟฟิศใหม่เปิดแล้วยังครับสนใจจะเข้าไปคุยเรื่องขายฝากเปิดแล้วครับ เปิดแล้วครับไปได้เลยครับลองดูครับ น้องกอว่าลงทุนอะไรรวยที่สุดครับพี่อู๋ลงทุนอะไรรวยที่สุดเหรออสังหาริมทรัพย์หลายคนบอกเอ้าตกลงมึงนี่อสังหาริมทรัพย์แต่มึงด่าเขาคืออย่างนี้อสังหาริมทรัพย์นี่ที่ลงรวยเพราะอะไรวะ คุณต้องลงแบบนักธุรกิจอ่ะไม่ใช่ไปลงแบบ ไอ้โค้ชบ้าบอคอแตกทั้งหลาย <laughs> ต้องลงแบบนักธุรกิจเอาง่ายๆเลยคุณทำธุรกิจอะไรสักอย่างแล้วคุณมีโรงงานนะเอาโรงงานมากู้แบงค์นะครับ ทำธุรกิจบนโรงงานนี้ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ผ่านไป5ปี10ปี นะตอนคุณกู้แบงค์10 ล้าน สมมติกู้แบงค์10 ล้าน โรงงานก็ประมาณ15 ล้าน มีเครื่องจักร คุณก็ทำธุรกิจไปเรื่อย ทำธุรกิจไปเรื่อย ผ่านไป10 ปีที่คุณกู้เงินมา คุณก็ใช้หนี้แบงค์หมดละ นะคุณก็ยังทำธุรกิจคุณต่อไป เรื่อยๆ ผ่านไปผ่านมาอีก5 ปี 10 ปี รวมเป็น20 ปี โรงงานที่คุณเคยซื้อมา15 ล้าน มันอาจจะขึ้นไป 50-60 ล้าน เพราะมันเจริญขึ้นแค่นั้นเอง แล้วคุณก็เลิกกิจการ นะอย่างลูกค้าผมอะเมื่อประมาณไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ทำธุรกิจโรงงานเกี่ยวกับพวกสิ่งทอนะครับ อยู่แถวสุขสวัสดิ์แกก็ทำธุรกิจของแกไปเรื่อยๆแกเป็นหนี้แบงก์อยู่ประมาณ30 ล้านทั้งต้นทั้งดอก เป็นหนี้แบงก์อยู่ประมาณ30 ล้าน แกก็มาหาผมด้วยความเครียดนะเพราะว่าทำสัญญายอมกับแบงก์ไปแล้ว คุณอู๋ผมจะทำยังไงดี ผมทำสัญญายอมไปแล้ว มันจะมายึดโรงงานผมแล้วนะครับ ก็มาคุยกับผม เอางี้เฮียเดี๋ยวผม ทำให้เฮียครับ แต่เฮียต้องจ้างผมนะ <laughs> ไม่ได้ทำให้ฟรี จ้างผมนะ จ่ายตังค์มา เฮียก็คุณอู๋ไปทำแล้วผมมีหน้าที่ทำอะไร เฮียมีหน้าที่ เอา โรงงานเนี้ยไปขายได้ มีหน้าที่เอาโรงงานนี้ไปขายได้ ผมขายมาตั้งนานแล้วครับ ขายให้ได้อย่ามาบ่น <laughs> ผมก็ดุลูกค้าผมนะ เอาไปขายอย่ามาบ่น นะ จะขายเท่าไหร่ครับ โอ้มัน ต้องเป็น100 ล้าน โอ้โหเฮีย100 ล้านใครจะมาซื้อเฮียจะบ้าขาย100 ล้าน เอาให้มันเป็นไปได้เฮีย95 ล้าน เยอะไป85 ล้านอ่ะพอได้เฮียไปหาโบรกเกอร์ เอาเป็นมืออาชีพนะครับ เอาโบรกเกอร์มืออาชีพ ไปเซ็นสัญญากับมัน ว่าตั้งขายโรงงานเฮียเนี่ย85 ล้าน แล้วเฮียขายให้ได้ก่อนแล้วเฮียมาหาผมอีกที ปรากฏว่าแต่ผมเก็บตังค์เฮียแล้วนะ <laughs> เฮียจ่ายตังค่า consult มาแล้วนะ แต่ผมยังไม่ทำอะไรให้เฮีย จนกว่าเฮียจะขายได้ แต่ผมก็แค่ไปคุยกับแบงก์กระตุกกระแตะกระต๊อกแตะไปเรื่อยแบบ อย่านะ อย่าพึ่งนะ กูกำลังทำนี้อยู่ ผมก็จะคุยกับแบงค์พี่ใจเย็นๆนะกำลังวิ่งขายอยู่ใจเย็นๆอย่าเพิ่งทำอะไรนะพี่นะ ผ่านไปประมาณสัก4 เดือนมั้งแกก็ขายได้เว้ยแกขายได้75 ล้านเว้ยขายได้75 ล้านนะครับ คนซื้อก็ไม่ได้ซื้อสด ซื้อสดแต่ยังไม่จ่ายทั้งก้อน นะ จ่ายมาก่อนบางส่วน เราก็บอกเขาว่าเราเป็นหนี้แบงก์อยู่ประมาณ30เอ้ยไม่ใช่สิแกเป็นหนี้แบงก์40แกเป็นหนี้แบงก์40ทั้งต้นทั้งดอกรวมกัน40พอแกขายได้เสร็จแล้วสิความ ภาระอันหนักอึ้งก็มาตกที่ผมละเฮ้ยคุณอูให้ผมไปวิ่งขายผมขายได้แล้วนะ ตอนนี้เป็นหน้าที่คุณอูแล้วนะ <laughs> ที่คุณอูจะต้องมาทำตามสัญญาที่คุณอูต้องปิดหนี้ผมต่ำที่สุดโอเคเคสเนี้ย เอาว่าผมไม่บอก detail แล้วกันเป็นความลับลูกค้าผม เอาเป็นว่าเป็นหนี้อยู่ประมาณ40แต่ผมตัดจบไปที่30อ่ะ30 ล้าน5แสนนะจะไม่ผิด30 ล้าน5แสนแล้วคิดดูแล้วกัน ขายได้75 ล้าน ขายได้75 ล้าน ตัดหนี้30 ล้าน5แสนเหลือเงินเท่าไหร่ครับ เหลือเงินประมาณ30 40ประมาณ45 ล้าน40กว่าล้าน แล้วคุณลองนึกดูแล้วกันว่าตอนที่ทำโรงงานเนี่ยก็กู้เงินมาสร้างโรงงานใช่ไหม ก็กู้เงินก็ใช้เงินแบงก์นั่นแหละนะแล้วตอนสุดท้ายก็คือขายแล้วก็ได้เงินเป็นก้อนประมาณ40ล้านอายุแกก็คงไม่เยอะหรอกประมาณ60นิดๆอายุ60นิดๆมีเงิน40ล้านเงินสดๆรวยไหมล่ะ แต่เนี่ยคือเขาใช้ asset ในการค้ำไงผมว่าตอนผมอยู่แบงก์ผม get ตรงนี้เลยว่าเฮ้ยเจ้าของธุรกิจทั้งหลายเนี่ยเขาสร้าง asset ขึ้นมาแล้วเขาก็เอา asset นั้นมา generate รายได้แล้วเขาก็ทำธุรกิจของเขาไป จนมูลค่า asset แต่ละอันน่ะที่มันอยู่ในชื่อเขามันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นแหละคือความมั่งคั่งของอสังหาริมทรัพย์คืออสังหาริมทรัพย์ยังไงมันก็ทำให้คนรวยได้แต่ว่า คุณอย่าไปบ้าบอคอแตกกับมันมาก คำว่าบ้าบอคอแตกคืออะไรกู้พร้อมๆกันหลายแบงค์ได้ไหม นั่นแหละบ้ากู้พร้อมๆกันหลายแบงค์ทำไปเพื่ออะไรกู้พร้อมๆกันหลายแบงค์ทำไปเพื่ออะไร กู้มาปล่อยให้คนเช่าคือมึงโง่หรือเปล่ามึงรู้บ้างหรือเปล่าตอนนี้มึงคนเช่าไหม เนี่ยติดมือไหมคอนโดอ่ะขายได้ไหม นะเพราะฉะนั้นทำอสังหาริมทรัพย์ต้องค่อยๆทำแต่ถามว่าอสังหาริมทรัพย์ทำให้คนรวยได้จริงๆครับแต่ต้องรวยแบบฉลาดไม่ใช่รวยแบบโง่ <laughs> นะ ไม่ใช่รวยแบบโง่นะโค้ชอสังหาอาจจะรวยแน่ว่าเปิดคอร์สให้คนไปเรียนแม่งก็คน ผมก็ไม่อยากจะพูดมากนะเดี๋ยวก็ไปว่าคนอื่นเขา จะไปโง่เรียนกันทำไมวะมึงแค่อ่านหนังสือมึงก็รู้เรื่องแล้วที่มันสอนก็อยู่ในหนังสือนั่นแหละ โอเคนะก็ มีคำถามพิมพ์มาไม่ทันก็ไป LINE @antonio ฝากคำถามไว้แล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ